พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมาย เรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ร็อบบิซิดนีอิลมาวะรซุกอนีฟะมา โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อัลลอฮุมมาลาซะลาอิลลามาจะอันตะฮูซะลา โอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย นักเรียนขาสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนรู้กันในหน่วย สีสัน รูปร่าง และรูปทรงค่ะ แล้ววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักสีกันนะคะ แล้วก็เด็กๆก็จะได้รู้จักแม่สีด้วยค่ะว่าแม่สีคืออะไรและแม่สีมีสีอะไรบ้าง แล้วแม่สีผสมกันจะเกิดเป็นสีอะไร ถ้าเด็กๆอยากเรียนรู้แล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ศัพท์สีในภาษาอังกฤษกันก่อนเลยค่ะ
สีเหลือง Yellow สีเหลือง สีชมพู Pink สีชมพู สีฟ้า Sky blue สีฟ้า สีส้ม Orange สีส้ม สีเขียว Green สีเขียว สีแดง Red สีแดง สีม่วง Purple สีม่วง สีน้ำเงิน Blue สีน้ำเงิน สีขาว White สีขาว สีดำ Black สีดำ สีเทา Gray สีเทา สีน้ำตาล Brown สีน้ำตาล
ค่ะ เด็กๆได้รู้จักสีกันไปแล้วนะคะ ต่อมาคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักแม่สีกัน แม่สีคืออะไร และมีสีอะไรบ้าง เราไปรู้จักพร้อมๆกันเลยค่ะ แม่สีคือ สีที่นำมาผสมกันแล้ว จะทำให้เกิดสีใหม่ที่มีลักษณะแตกต่างไปจากสีเดิม แม่สีจะประกอบไปด้วยสามสีนะคะ คือ หนึ่ง สีแดง สอง สีเหลือง สาม สีน้ำเงินค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า ถ้าเด็กๆนำแม่สีสามสีมาผสมกัน จะทำให้เกิดสีใหม่ได้นะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
Color.
Red. The color is red. Blue. The color is blue.
Red and blue.
Purple.
Red and blue make purple.
Yellow. The color is yellow.
Blue and yellow.
Green.
Blue and yellow make green. Yellow and red.
Orange.
Yellow and red make orange. Red, blue, and yellow.
Black.
Red, blue, and yellow make black.
Red, purple, blue, green, yellow, orange, black.
สีมีสองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งคือ สีที่ได้จากธรรมชาติ อย่างเช่น สีจากใบไม้ก็คือสีเขียว หรือว่าสีจากดอกไม้ สีจากผักผลไม้ ต่อมาประเภทที่สองนะคะ สีที่ได้จากการสังเคราะห์มีอยู่สามสีนะคะ คือสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักการผสมสีเป็นอย่างไร ผสมแล้วจะออกมาเป็นสีอะไรบ้าง เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาทบทวนแม่สีกันอีกครั้งนะคะ มีสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน ต่อมาจะเป็นการผสมสีของแม่สีนะคะ จะทำให้เกิดสีใหม่ มาดูกันค่ะว่าจะเป็นสีอะไรบ้าง มาค่ะ คุณครูจะผสมสีให้เด็กๆได้เห็นของจริงเลย เรามาดูกันค่ะว่าสีที่ได้จะออกมาเป็นสีอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ไหมนะ มาดูกันเลยค่ะ มาเริ่มจากคู่ที่หนึ่งนะคะ นำสีเหลือง หยอดลงไปเลยค่ะ หยอดในปริมาณที่เท่ากันนะคะ ผสมกับสีแดง แล้วคนให้เข้ากันเลยนะคะ เห็นหรือยังคะเด็กๆ จะออกมาเป็นสีส้ม ต่อมาค่ะ คู่ที่สอง สีเหลืองและสีน้ำเงิน นำสีน้ำเงินนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และสีเหลือง หลังจากนั้นคนให้เข้ากันเลยค่ะ จะเป็นสีอะไรนะ สีเขียว ต่อมาคู่ที่สามค่ะ มีสีน้ำเงินกับสีแดง เริ่มจากสีน้ำเงินค่ะ เราใส่ไปเลย ต่อมาคือสีแดง หลังจากนั้นคนให้เข้ากันเลยค่ะ จะได้เป็นสีอะไรนะ ว้าว มันคือสีม่วงนั่นเอง อือหือ เห็นไหมคะเด็กๆ นี่คือสีที่เราได้มาเมื่อกี้นะคะ มีสีอะไรบ้างเอ่ย สีส้ม ก็คือสีแดงผสมกับสีเหลืองนะคะ จะกลายเป็นสีส้ม ต่อมาสีเขียว คือสีเหลืองผสมกับสีน้ำเงิน และสีม่วงนะคะ สีน้ำเงินผสมกับสีแดง เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ค่ะ เด็กๆสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เป็นมือช่วยก็ได้นะคะ ลองผสมสีเอง เด็กๆจะได้ทำเป็นนะคะ
กิจกรรมท้ายบทเรียน ให้เด็กๆนะคะ ผสมสีตามคลิปที่คุณครูได้บอกเลยค่ะ คุณครูได้ให้ถ้วยไปสามใบนะคะ ให้เด็กๆผสมตามนี้เลย สีแดงกับสีเหลือง ต่อไปนะคะ ถ้วยที่สองคือสีเหลืองกับสีน้ำเงิน จะกลายเป็นสีอะไรเด็กๆลองทำดูนะคะ ถ้วยที่สามนะคะ สีแดงกับสีน้ำเงิน จะกลายเป็นสีอะไร เด็กๆลองทำได้เลย ค่ะ พอเราได้สีมาแล้วนะคะ ครบสามสีที่เราผสมกันแล้วนะคะ หลังจากนั้นคุณครูจะให้เด็กๆทำศิลปะค่ะ ผลงานของเด็กๆคือ วาดภาพอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลย แล้วใช้สีแม่สีทั้งสามที่เราผสมกันนะคะ ระบายลงไปในภาพที่เด็กๆได้วาดเลยค่ะ หากมันมีสีอื่นที่เด็กๆเอ่อนอกเหนือจากสามสีนี้นะคะ เด็กๆสามารถใช้สีอื่นๆผสมไปได้นะคะ จากกล่องสีน้ำที่คุณครูได้ให้ไปนะคะ ของคุณครูตัวอย่างก็คือเป็นผลไม้นะคะ คุณครูใช้แค่สามสีที่คุณครูได้ผสมไปเมื่อกี้นะคะ มีองุ่นสีม่วง ส้ม สีส้ม แล้วก็มะม่วงสีเขียวค่ะ เด็กๆไม่ต้องทำตามคุณครูก็ได้นะคะ คุณครูอยากเห็นผลงานอื่นๆของเด็กๆ อาจจะเป็นธรรมชาติ บ้าน หรือว่าสัตว์ต่างๆก็ได้นะคะ สีสามสีอาจจะไม่พอ เด็กๆสามารถใช้สีอื่นเพิ่มเติมได้นะคะ หลังจากผลงานของเราเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆแปะกาวสองหน้าไปที่ข้างหลังเลยค่ะ แต่ก่อนที่เด็กจะแปะนะคะ ต้องรอสีให้แห้งก่อนนะคะ สีแห้งแล้วก็กลับด้านไปแปะ หลังจากนั้นเอามาแปะบนแผ่นกระดานนะคะ ที่คุณครูได้เตรียมให้ไป ตัวอย่างตามคุณครูเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะ ใช้แผ่นใสที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้ไปนะคะ เคลือบภาพที่เด็กๆวาดเลยค่ะ แปะลงบนภาพกระดาษสีขาวไปเลย เคลือบไปเลยนะคะ อ่า เราเคลือบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลย โดนน้ำก็ได้นะคะ จะไม่เป็นอะไรนะ หลังจากนั้นให้เด็กๆตกแต่งกรอบรูปของเด็กๆด้วยไม้ไอติมที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะ ของคุณครูอาจจะยากหน่อยนะคะ คุณครูทำแบบตัวอย่างไปให้เด็กๆได้ดู แต่ว่าเด็กๆทำตามจินตนาการของเด็กๆเองเลยนะคะ เอาง่ายกว่านี้หรือว่ายากกว่านี้ก็ได้นะคะหรือว่าเด็กๆอยากจะใช้สีน้ำระบายไปบนไม้ไอติมก็ได้นะคะ เพิ่มสีสันให้กรอบรูปของเรานะ อ่า คุณครูแนะนำนะคะ คุณครูใช้กาว ใช้กาวลาเท็กซ์นะคะ ไม้ไอติมอาจจะไม่ติดมากนะคะ ต้องใช้เวลานานนะคะ กว่ากาวจะแห้ง เด็กๆสามารถใช้ กาวแท่งได้นะคะ กาวร้อนที่คุณครูได้ให้ไปเมื่อของเทอมที่แล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยทำนะ เด็กๆอย่าทำเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆเตรียมห่วงแล้วก็เชือกที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะ เอาห่วงใส่ไปในรูเลย ทั้งสองข้างนะคะ แล้วบีบให้สนิทให้ติดแน่นเลยนะคะ และหลังจากนั้นใช้เชือกร้อยเลยค่ะ เราจะทำที่แขวนนะคะ ที่แขวนกรอบรูปของเรา เด็กๆสามารถแขวนไว้ตามผนังบ้านได้เลยนะคะ เป็นผลงานของเด็กๆนะ และที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมใส่ชื่อลงไปด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าคือผลงานของหนู แล้วอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูดูในกลุ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ